สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง FC เก่าแล้วก็ FC ใหม่เนาะ วันนี้ก็มาพบกับสาวหวึ่งพารวย Channel เช่นเคยนะคะ วันนี้ก็มีแนวทางฮานอยสูตรมัดรวมงวดประจำวันที่ 7 นะคะ ก่อนไปรับชมเราก็จะมาดูผลสรุปของวันที่ 6 กันก่อนนะคะ วันที่ 6 เนาะ วันที่ 6 นอยเฉพาะกิจออก 798 ล่าง 83 นะคะ 98 นะคะพี่น้องจ๋า98 ก็หลุดไปเนาะ แต่ว่าตารางกำลังวันมานะคะ 9 ล่าง 83 นะคะ 83 เข้าตรงๆตัวเน้นด้วยเนาะพี่น้องจ๋า ตาราง 3 ก็มาเนาะ พิเศษนะคะ 353 นะคะ อันนี้ 3 มา 633 มาอีกนะคะ พี่น้องจ๋าวันนี้ 3 มาเยอะเลยเนาะ 53 ก็หลุดไปเนาะ ล่าง 63 63 มาตารางนะคะ 63 เข้าตารางนะคะพี่น้องจ๋า อันนี้เข้าตารางนะคะ ส่วนปกตินะคะ 437 นะคะ วันนี้ 3 มาเกือบมาสุดซอยเลยเนาะพี่น้องจ๋า 3773 ก็ไม่มีนะคะ หลุดไปเนาะ ส่วนล่าง 00 ก็หลุดไปนะคะ VIP นะคะ 462 462 มี 26 ตัวที่เน้นด้วยนะคะพี่น้องจ๋า แล้วก็ล่าง 55 เนาะ 55 ก็ไม่มีนะคะพี่น้องจ๋า มีแต่ 33 กับ 88 เนาะ ก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ FC ทุกๆท่านด้วยนะคะ เข้า 2 คู่ตัวเจาะตัวที่เน้นด้วยนะคะ ส่วนตารางมา 1 คู่นะคะ 63 นะคะ ยังไงก็ตามต่อกันของวันที่ 7 นะคะพี่น้องจ๋าสำหรับของวันที่ 7 นะคะ วันที่ 7 วันที่ 7 นะคะพี่น้องจ๋าก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าตัวแอดเองก็ไม่รู้นะคะ ว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำแบ่งปันพี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ ถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้นะคะ สำหรับตารางกำลังวันของวันนี้นะคะ ก็จะมี 4 2 5 แล้วก็ 8 นะคะ แต่ถ้าใครจะนำไปวิ่งไปรูดนะคะพี่น้องจ๋า นำใน4ตัวนี้นะคะแต่ว่าถ้ารูดจริงๆน้องหวึงรูด4นะคะ ถ้าใครชอบ2ชอบ5ชอบ8ก็สามารถนำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ เรามาดูตัวที่เจาะกันนะคะ แป๊บหนึ่งนะพี่น้องเขียนชนกันเกินเดี๋ยวต้องเปลี่ยนปากกาสีใหม่ ตัวเจาะนะคะก็จะมี94นะคะ ปากกากระดาษอาจจะมาเขียนลายนี้เนอะพี่น้องจ๋า94 47 05นะคะ51นะคะพี่น้องจ๋าคงเห็นกันเนาะ โอเค76 43นะคะแต่ถ้าใครชอบ42 48 45สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ43 42 42แอดก็จับไว้ให้อยู่ ชนกันกับในตารางนะคะ แล้วก็มี02ส่วนชุดกันนะคะ ชุดกันก็จะมี53 96 63นะคะ03นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าใครชื่นชอบก็สามารถจดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ เรามาดูตัวที่เน้นกันเนาะ สำหรับตัวเน้นนะคะหรือว่าตัวที่แอดชอบส่วนตัวนะคะก็คือ94 51นะคะ43 02ส่วนชุดกันนะคะ63แล้วก็03นะคะพี่น้องจ๋า สำหรับแนวทางเนาะ จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะนำไปพิจารณาดูก่อนก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า ถ้าชอบก็ค่อยตามถ้าไม่ชอบก็สามารถผ่านได้เนาะถ้าไม่ชอบตัวที่แอดจับคู่ให้นะคะ ก็สามารถจับในตารางกำลังวันได้นะคะ ก่อนออกไปนะคะก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับพี่ๆ FC ที่มาใหม่เนาะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเวลาน้องหวึงลงให้เนาะ ก่อนออกไปก็อย่าลืมเด้อกดไลค์ด้วยเด้อพี่น้องจ๋า ถ้ามีตัวที่ชอบนะคะสำหรับแนวทางในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมไปกลับทุกครั้งนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ FC ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมา ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ